สวัสดีครับ ก็อยู่กับชายบ้านนานะครับ นี่ อยู่ดีๆก็อยากมาดันโคลน อาจารย์หนึ่งนะครับ แหมดันโคลนเป็นยังไงบ้าง เจอโคลนเข้าไป ดันแต่ดินแห้งๆบอกว่าง่าย รถแรง พอเจอโคลนเข้าไปแล้วเป็นยังไง อ้าว เหนียวสิครับ เจอโคลนเข้าไปก็เหนียวสิครับ โอ้ยไปทับหญ้าชาวบ้านหมดแล้ว จานหนึ่ง ไปทับหญ้าเจ้าของไปทับหญ้าชาวบ้านหมดแล้ว เออ นี่เป็นยังไงล่ะดันโคลน สบายไหม โมไซค์โมไซค์ระวังโมไซค์ เออ ฝั่งนู้นสิบล้อก็วิ่งฝั่งนี้หกล้อก็วิ่ง สู้กันไป อ๋อ นี่ แต่ดูอาจารย์หนึ่งดันโคลนเนี่ยอ้าว ยังไงล่ะครับ อือหือ อ่าเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไป โอ้รถปิกอัพเจ๊พึ่ง เดินไป
เป็นยังไงอะ
เสมอบ้านป๋า
ก็เดินไป เอาเฮียสา
ชายมีบุหรี่ถูกไหม
โอ้หมดแล้วครับผม
เอาผมรถหายไปไหน
โอ้เฮียสา
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอ ได้กี่คลิปครับวันนี้
วันนี้ได้ไปคลิปเดียวจะมาเอาอีกคลิปหนึ่งครับ
อันเขาเลิกงานแล้ว
เอาเลย
ครับ
มันสี่โมงแล้วนี่
สี่โมงที่ไหน
สี่โมงครึ่ง
ก็ใช่ดิ
โอ้โหเลิกไวแล้วนึกว่าเลิกห้าโมง
พี่ชายแหละพี่ชายเลิกก่อนค่ะพี่ชายเลิกก่อน
อือหือ อันนี้ไม่ใช่เสียงนกหรือเสียงอะไรนะครับคือเสียงเจ๊พึ่ง <laughs>
ทุกคนชินแล้ว
โอ้ย
ทุกคนชินแล้วก็คือถ้าไม่มีเสียงพึ่งทุกคนก็จะบอกว่าแปลก
นี่
ใช่
นี่
นี่คือเรื่องจริง
อ่า เอฟ ซี ก็คงจะเข้าใจนะครับเพราะไลฟ์สดก็พูดอย่างนี้แหละ
ใช่ นี่แหละคือตัวตนของเปรมฤทัย
<laughs>
อ้าวเห็นแต่ปากจะสีแต่จริงใจเด้อค่ะ
เออ
อืม
เออบางบาง
บอกเลยเรื่อง
ใช่
คน
จริงใจ
ถูกต้อง
เรื่องจริงใจอ่ะยืนหนึ่งบอกเลย
เออ บางคนไม่รู้ว่าเขาเครียดอะไรกับเราหรือเปล่า
บ่บ่มี เป็นปกติ ไม่ต้องเห็นว่าเออเป็นเรื่องแปลกนะคะ
โอ
ทุกคน้ค่ะเนาะ
ตายตาย
เราจะทำคลิปมาจนจะปีหนึ่งแล้วทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่า
โอ้ยเจ๊พึ่งนี่
มันเป็นเรื่องปกติ
เสียง
เสียงดังต้องฟังชัดสิ
อืมวันนี้ <laughs>
งั้นจะเป็นคนโบกรถได้ไง คนโบกรถเขาบอกว่าคนโบกรถต้องเสียงดังฟังชัด
ครับ ใช่
ใช่
อ่านี่ครับ
พี่ชายก็ต้องพูดดังๆสิ
วันนี้เจ้าส้ม
อีก
วันนี้
เปิดวอลลุ่มอีก
วันนี้เจ้าส้ม ก็นี่ครับเขาให้ มาโยนดินนะครับโยนก็ เพราะดินตรงนี้มันขาด
โอ้ยจุดเสียง
ดินดินฝั่งนี้มันขาดนะครับก็เลยต้อง ก็เมื่อกี้นะครับผมเอา
มันไม่ได้ขาดเขาเรียกว่ามันไม่พอ
ครับดินไม่พอครับ
เออ จะขาดได้ไง
นี่แหละ
ไม่ใช่กระดาษเดี๋ยว
นะ
เอฟ ซี บ้าน
<laughs> นี่แหละครับ <laughs> ไอผมเอาปุ้งกีนะครับจิ้มดูเพราะมันมิดปุ้งกีเลยครับ มิดปุ้งกีครับฝั่งนี้ก็ต้อง เอาดินจากนี้ครับ เนี่ย เอาดินจากนี้แล้วก็นี่เอาขึ้นมาโยนโยนมา ใส่ฝั่งนี้ เพราะมันมันจะอยู่ตรงขอบ ขอบปากสระพอดีนะครับ ก็ ต้อง รถเดินไม่ได้ รถเดินไม่ได้ก็ มันต้องไปดึง slope ข้างล่างเอาครับจุดนี้ครับ ถ้ามุมมุมฝั่งโน้นเดินได้พอดีครับนี่ แต่ฝั่งนี้ก็ เมื่อวานก็ลองดึง slope ดูแต่ไม่ได้นะครับ มันต้อง เพิ่มไปอีกประมาณเม็ดหนึ่ง พอเอาเจ้าส้มดึง slope แล้วมันไม่ได้นะครับมัน ช่างมาตรวจงานช่างบอกว่า มันต้องไปเข้าอีกเม็ดหนึ่งก็เลยว่าผมก็เลย ตักดินย้ายดินแล้วก็เอาไว้ให้เจ้าแคทเขา มา slope นะ นู่นเจ้าแคทเขาทำงานอยู่ฝั่งโน้น ก็ มันก็ สมควรแก่เวลาเลิกงานแล้วครับ มัน สี่โมงกว่าแล้ว เลยนี่ครับนะเจ้าแคทเขาก็ลุยโคลนแล้ว เขาก็เดินมาปัดโคลนแล้วปัดให้โคลนมันเหนียวนะครับ ลุยโคลนแล้ว ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม